สัมผัสตัวแรง New Suzuki Raider R150 ปี 2022 ใครที่ชอบมนต์ขลังสำหรับรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ไฮเปอร์อันเดอร์โบน New Suzuki Raider R150 ปี 2022 คือตัวเลือกที่น่าจะลงตัวมากที่สุด ด้วยรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวปราดเปรียว ขุมพลังแรงขนาด 150 cc แถมพ่วงด้วยความล้ำสมัยของเรือนไมล์ในรูปแบบดิจิตอล ซึ่งความพิเศษของ New Suzuki Raider R150 เวอร์ชัน 2022 จะมีอะไรบ้างมาติดตามกัน เริ่มต้นกันด้วยดีไซน์ New Suzuki Raider R150 มาพร้อมกับสีสันและลายกราฟิกใหม่ พร้อมด้วยไฟหน้าและไฟหรี่แบบ LED ดีไซน์เข้มส่องสว่างชัดเจน ให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นที่ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งในเวอร์ชันปี 2022 มี 2 เฉดสีใหม่ให้เลือก คือสีขาว ตัดดำล้อแดง และสีแดง ตัดดำล้อดำ เพิ่มความโดดเด่นสะดุดตาทุกมิติ ทางด้านขุมพลังเครื่องยนต์ New Suzuki Raider R150 แรงจัดจ้านด้วยเครื่องยนต์แบบ twin cam ขนาด 147.3 cc Dodge 4 วาล์วที่มีการแยกการทำงานของวาล์วไอดีและไอเสียออกจากกัน ระบายความร้อนด้วยน้ำ ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มกำลัง และส่งกำลังด้วยเกียร์ 6 สปีด จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีด ที่มีการถ่ายทอดมาจาก Suzuki GSX-R Series ด้วยการใช้หัวฉีดแบบ 2 Spray Type ที่มีการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงตรงเข้าไปยังวาล์วไอดีทั้งสองได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 ได้อีกด้วย ทั้งนี้ยังเพิ่มความล้ำสมัยด้วยเรือนไมล์แบบ Full LCD ที่เป็นระบบดิจิตอล 100% บอกค่าที่จำเป็นสำหรับการขับขี่อย่างครบครัน อาทิเช่น ความเร็ว รอบเครื่องยนต์ ตำแหน่งเกียร์ ระดับเชื้อเพลิง ระยะทาง ระยะทางทริป A และ B เวลา ไฟเตือนเปลี่ยนเกียร์ หรือ Shift Light ที่สามารถเลือกการ shift เกียร์ได้เป็น 2 ช่วง ได้แก่ High Low และเพิ่มความปลอดภัยด้วย Suzuki Easy Start ระบบสตาร์ทมือ และระบบสตาร์ทเท้า มาให้ใช้งานเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ในส่วนของช่องกุญแจจะเป็นแบบนิรภัย 2 ชั้น ที่เปิดฝาได้แบบ One Push New Suzuki Raider R150 มาพร้อมเฟรมแบบ Underbone ที่ทำให้รถมีน้ำหนักเบาเพียง 111 กิโลกรัมเท่านั้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบเดี่ยว ระบบดิสเบรกหน้าหลังมั่นใจได้ในทุกระยะการหยุดรถ ด้วยจานดิสหน้าใหญ่ขนาด 290 มิลลิเมตร ล้อขอบ 17 นิ้ว จับคู่กับยางหน้าที่มีขนาด 70/90 และยางหลังขนาด 80/90 ท่านที่สนใจ Suzuki Raider R150 ปี 2022 สามารถพบตัวจริงได้ที่ร้านผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ